3 2ค่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
สนุกสนุกโอ้โฮ
สนุกครับสนุกมากได้ทำกิจกรรมเยอะเลยครับ
ค่ะ อืม
เหมือนเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตคอนเสิร์ตแบบกลายๆ
อา อาถือเป็นครั้งแรกด้วยไหมคะที่แบบได้ร่วมงานกันในวันฮาโลวีน
ว่า ใช่ๆๆ
ใช่ครับ ใช่เป็นครั้งแรกเลยครับ
เออเป็นยังไงบ้างกิจกรรมวันนี้
ก็รู้สึก
เกมเยอะมากเลยนะมีเกมให้เล่นเยอะ
ใช่เกมเยอะแล้วก็เราก็ อบอุ่นมากเลยครับ เพราะว่าเหงื่อเนี่ยแตกหมดเลย
เออ
<chuckles>
<laughs>
คนละอบอุ่นแล้ววันนั้น <chuckles>
เออๆๆ
สนุกครับ แล้วก็เราได้แต่ง เป็นแบบสไตล์ผีด้วยครับ
อา
ก็รู้สึกสนุกดีครับ
อาตอนที่เขาบอกว่าให้แต่งเป็นสไตล์ผีรู้สึกยังไงบ้างต้องมาออกงานอะไรอย่างเงี้ยในสไตล์ผี
ก็ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบหน้าเละ ๆ เลย แต่ว่าเขายังแบบ
<chuckles>
ยังให้ได้ทำอะไรได้อยู่บ้าง
ยัง ให้
เอ
<chuckles>
ครับ
อๆๆอันนี้คือเราเลือก character เองด้วยไหมคะ
เลือกเองด้วยตอน
ตอนแรกอะเขา ให้เราเลือก
ใช่ ตอนแรกเขาให้เลือก
แต่ว่า เป็นโจทย์ที่ว่าเลือกแล้วต้องสัมพันธ์กันก็เลยแบบว่าอะ
อืม
ใช่
งั้นพี่เลือกเลยแล้วกันไม่รู้จะเอาอะไร
อา ทำไมถึงเลือกเป็นตัวนี้ล่ะคะ
คือถ้าเกิดมันเป็นคู่กันน่ะครับ ตอนแรกผมจะเลือกแบบผี The Nun น่ะ แม่ชีกับผีการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะครับ
ไรน่าพี่ไรน่า
ใช่
อาๆ
เสร็จแล้วมันก็มีตัวเนี้ยมันเป็นสีโทนสีแดงเหมือนกัน
อา
ก็เลย แต่ว่ามันคนละเรื่องนะครับ แต่ว่ามันมาด้วยกันได้
<chuckles>
ก็เลยเลือกเป็น Freddy กับ Chucky ครับ
อาอย่างกิจกรรมวันนี้เมื่อกี้เล่นเกมกับแฟนคลับเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันเป็นยังไงบ้างแฟนคลับก็แซวไม่หยุดเลยเหมือนกันนะ <chuckles>
พิธีกรชงเก่งมาก
ชงเก่งมากครับ
อ้าวเหรอ
ชงเก่ง <chuckles>
เออๆ
ต่อไปก็เอ๊ะจะผิดใจกันหรือเปล่านะ <chuckles>
<laughs>
ถ้ามีระแวง
เอออย่างงานครั้งนี้ของพารากอนเองเขาก็จัดเต็มเหมือนกันบอกได้ไหมว่าแบบมีอะไรบ้าง กับ
ก็งาน
ฮาโลวีนปีนี้
ฮาโลวีนปีนี้ก็จะจัดที่นี่
อืม
ตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็ถึงวันที่ 1พฤศจิกาเลยครับ
ที่1 พฤศจิกายน
ก็จะมี
อืม
ก็จะมีนักแสดงมีนักร้องในวันถัดๆไป
ใช่มีนะ ใช่ มีกิจกรรม
อา
ก็
อย่างวันนี้ก็มีลิปตาใช่ไหมครับ
อา
<clears throat> อืม
เขาบอกว่า
ใช่ครับ
คู่จิ้นไม่ใช่มีแค่คู่เราคู่เดียว
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เออ ยังเป็นไงครับยังมีอีกคนอื่นอีก
อ๋อ
มีคนอื่นอีกครับ
ก็มีพี่ๆคู่อื่นเช่นกันแหละก็มาให้กำลังใจพี่ๆเขาได้
ใช่ครับ
เอออะฝากอีกครั้งหนึ่งเชิญชวนเผื่อใครแบบว่าฮาโลวีนยังไม่มีที่ไปเที่ยวยังไม่มีที่เที่ยวไปไหน
ใช่ ช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีที่ไปก็มาสนุกอยู่ลานตรงนี้ได้นะครับที่
ที่นี่ได้ใช่ๆอะลานน้ำพุแล้วกันไม่รู้เรียกว่าอะไร
ลานน้ำพุ
อา
สยามพารากอนนะครับ
ครับผม
ก็มาร่วมสนุกกันได้ เพราะว่ามีคอนเสิร์ต มีกิจกรรมเยอะมากครับ
ใช่ อย่างวันนี้ก็มีดีเจต่อ
ใครไม่มีที่ไปก็
ใช่ไหมนี่ก็มี
ใช่น่า
อา
ดีเจขึ้นต่อมีกิจกรรม
จะมีดีเจต่อใช่ไหมครับ
แสดงว่า
เยอะแยะ
มันครบรสจริงๆที่นี่
ใช่
ครับผม
ใครเหงาก็นัดเพื่อนมาร่วมสนุกกันครับ
อะฮะ
อาอะโอเคอะต่อค่ะ อะลอยกระทงไปเที่ยวไหนคะ
ลอยกระทง
ลอยกระทงวันไหน
วันฮาโลวีนพรุ่งนี้เหมือน
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
กัน
เอาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
เออชนเหมือนกัน
เหรอครับ ไม่
อ๋อพรุ่งนี้เราต้องไปงานใช่พรุ่งนี้เรา
พรุ่งนี้มีงานครับใช่
อ๋อ
บิน
ครับ
แสดงว่าไปงานด้วยกันเหมือนกัน
ไปงาน
ใช่ครับ
แสดงว่าได้ลอยกระทงร่วมกัน
คู่กัน
น่าจะได้ลอยแบบออนไลน์ <chuckles>
เออเป
เป็น็ลอยออนไลน์เป็น
นเขาเรียกว่าอะไรอะ
อา
รักษาน้ำด้วยในทำนองเดียวกัน
ใช่ครับ
อาแบบเป็นเยาวชนยุคใหม่เนาะลอยกระทงออนไลน์
เออ ในยุคใหม่ครับ ใช่
อืมจริงๆเราแบบเป็นคนที่ชอบเที่ยวไหมคะวันลอยกระทง
อุ๊ยผมเที่ยวล่าสุดน่าจะประถมอะลอยกระทง
เออๆๆทำไมอะทำไมอะ
เพราะว่า คนเยอะใช่เวลาที่คนเยอะแล้วเสี่ยงอันตรายไปขี้กลัวนิดหนึ่งครับ
เออ อ้าวเหรอ
ใช่
กลัวอะไรอะลูก
อาวัยรุ่นเยอะครับ
อ๋อไอ้
จริงเหรอ
วัยรุ่นเยอะ
แดงมันเป็นนักสู้
หน้าผมยิ่งไม่สู้ดีคนอื่นเขา
อ๋อทำไมอะ
เขาเห็นหน้าเขาจะหมั่นไส้เราได้เขาอาจจะหมั่นไส้เรา
ศัตรูเยอะเหรอ อ๋อเหรออย่างวอล่ะคะ
เสี้ยวเหรอครับย้อนกลับไปโอ้โฮ
ปกติเที่ยวไหมลอยกระทง
น่าจะสมัยเรียนนะครับเพราะว่ากิจกรรมที่มอก็จะมีจัดงานลอยกระทงอยู่แล้วเราก็จะไปซื้อของกินอะไรเงี้ยครับก็จะมีบูธของกินบูธ
เออๆ
อือฮึ
ปาลูกโป่งเอ๊ยแล้วก็บูธ ปาสาวน้อยตกน้ำอะไรเงี้ย
เฮ้ยแหละชอบเลย
เออ เออ
แล้วก็ไปปาเราอยากให้เขาตกน้ำอะไรเงี้ย
<chuckles>
เอาไปเน้นตรงนั้นเหรอ
<chuckles> ใช่
<laughs> ไม่ได้เน้นลอยกระทงเหรอ
ไม่รู้ อยากแกล้งคนครับ
<laughs> ครับอย่างเรารู้สึกว่ามันสำคัญกับตัวของเราไหมกับงานวันลอยกระทงจริงๆแล้ว
ใช่ จริง อืมมันก็สำคัญเป็นอีกวันหนึ่งที่เราคำนึงถึงทรัพยากร
อะฮะ
อืม
ทางน่านน้ำอะครับจริงๆจริงๆ
ใช่ขอขมา
อืม
เราน่าจะคิดถึงเรื่องนี้มากกว่าว่า
อืม
ไปขอขมาเนี่ยไม่ใช่การไปทำลาย
ถูกครับ
แหล่งน้ำจริงๆควรจะเป็นวันที่เราคำนึงถึงว่าทรัพยากรน้ำมันสำคัญกับเรามากใช่ครับก็ต้องอนุรักษ์ไว้
อา
อาเขาพูดดีขนาดนี้คะคิดว่าไงคะ
ใช่ๆผมก็จริงๆผมรู้สึกว่าผมมันขัดแย้งในตัวตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าทำไมวันที่เราต้องมาขอขมาแต่เราไปทำให้น้ำมีปัญหา
ใช่ๆ อืม
เออ
เออผมก็ มันก็แก้ด้วยการแบบเออออนไลน์ก็ได้หรือบางทีไปยืนว่ายน้ำได้ไหมไม่ใช่ว่ายอย่างงี้นะแบบยืน
อ๋อ
ขอโทษครับอะไรฟีลนั้นน่ะก็พอแล้ว
<chuckles> เออๆๆ
ครับ
ไม่ต้องไป ใช้อะไรที่มันทำลายน้ำดีกว่าใช่
อืมถ้าพี่จะถามถึงแบบว่านักแสดงซีรีส์ตอนนี้คือหลายคนมักจะไม่ใช่เล่นแค่ซีรีส์อย่างเดียวแล้วทำอย่างอื่นไปด้วยเช่นร้องเพลงเอยอะไรอย่างเงี้ยเรามองอยากจะทำอะไรตรงนั้นบ้างไหมคะ
อืม
ก็ตอนนี้ผมก็
จะออกซิงเกิลเป็นของตัวเองแบบจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยเดี่ยวไปเลย
มีแล้วครับมีแฟนชื่อเพลง
อา เออ
วอแวร์ครับ
อา
เพลงหนึ่งแล้วก็แฟนผมหายที่ร้องกับ
กับกราฟ
น้องกลัฟใช่ครับ
อา ตอนนี้กระแสก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่วัน
อืม
วันหนึ่งวันล้านวิวมั้งครับใช่
อา ล้านวิว คาดหวังไปถึงจุดไหนลูก
โอ้คาดหวังให้คนฟัง happy ก็โอเคแล้วครับ
เออเหมือนกับตอนนี้คือไม่ใช่ว่าแค่ดาราอย่างเดียวเป็นนักแสดงซีร้องเพลงก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน
ใช่ น่าจะใช่ครับ
เออๆมันกลายว่าถูกคนคาดหวังเยอะเหมือนกันกับงานต่างๆที่เราทำรู้สึกกดดันไหมคะ
ก็ ไม่ ผมไม่อยากกดดันตัวเองอะครับเพราะว่าเวลาเราทำเราทำ
เออ
ห เราทำเพราะเรามีความสุขเราทำเพราะเราอยากทำมากกว่า
เออ เออ
แต่คาดหวังให้มันออกมาดีไหมก็คาดหวังให้มันออกมาดีอยู่แล้วอะครับทุกงาน
เออเออตัวหยิ่นล่ะคะ
ใช่
รู้สึกกดดันไหมกับงานต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้
ก็กดดันนะจริงๆกดดันเลยแต่ว่าใจเราก็ไม่อยากกดดันตัวเองเพราะพอกดดันแล้วมันก็เพิ่มความเครียดให้ตัวเองทำงานก็จะไม่เต็มที่อะไรเงี้ย
อืม เออ อืม
คือเป็นการกลัวมากกว่าผมกลัวว่าบางทีเราทำอะไรแล้วเราคิดไม่ถึงอะไรเงี้ยแต่มันไปกระทบสังคมที่เขามอง
เออ เออ
เออกลัวว่าสักวันหนึ่งเราพลาดปุ๊บคนก็จะมองเราไปอีกแบบ
เออ
ซึ่งก็ควรที่จะกดดันตรงนี้แหละผมกลัวตรงนี้ต้อง
เออคนมักจะมองว่าการเป็นนักแสดงหรือคนในวงการบันเทิงต้องทำได้มากกว่าหนึ่งอย่าง
save อะฮะ
รู้สึกยังไงบ้าง
มันน่าจะ
มันจริงไหม
แยกกันนะครับเพราะว่า
อืม
วงการบันเทิงมันก็มีหลายอย่างที่ให้ความบันเทิงอะครับ
เออ
บางทีบางคนอาจจะเก่งอย่างเดียวแต่ว่าเก่งไปเลยก็มีนักแสดงผมว่ามันแล้วแต่ว่าเราได้รับโอกาสไหนมากกว่าแล้วเราเตรียมพร้อมมากแค่ไหนที่จะคว้าโอกาสนั้นกลับเข้ามาใช่
เออ อืม อืม เออ หยิ่นล่ะคะ
อืมมันก็ผมว่ามันก็แล้วแต่
ใช่
คนจะมองดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมุติคนคนหนึ่งเขาอาจจะแสดงได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยเราไปกดดันให้เขาแบบด้วยคำถามอย่างงี้อะไรเงี้ยมัน
ใช่
อืม
ก็ดูจะบังคับเขาไม่ได้อะไรใช่ไหมผมว่าเอออยู่ที่มุมมองคนมากกว่า
ใช่
อืมวันนี้แฟนๆมาร่วมงานเยอะเลยอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างให้เขาชื่นใจนิดหนึ่งมารอเมื่อเช้าเลยนะคะ
โอ้ก็ ขอบคุณนะครับที่มาหาพวกเรานะครับแล้วก็มา
ดีใจดีใจ
เออ
ร่วมสนุกกัน
เออ
ก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
เขาเป็นกำลังใจยังไงให้กับเราบ้าง
เยอะเลยครับแทบทุกอย่างในคือมองง่ายๆเลยในวันที่เรามีปัญหาอะไรเงี้ยก็มองเขาเขาก็จะแท็ก
อืมใช่
Story มาให้กำลังใจหรืออะไรพวกเนี้ยเราดูแล้วเราก็แบบ
เออ
เออชีวิตหนึ่งอะมันมีคนที่รักเราเยอะได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยผมก็อยากจะแบบตอบแทนให้ได้มากที่สุดแบบ
เออ
ก็อยากจะ service เขาให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเขาจะยังอยู่กับเราไหมเนื่องด้วยเหตุผลต่างๆที่แบบบางคนอาจจะต้องติดเรียนแล้ว
เออ
ต้องไปเรียนหรือบางคนอาจจะแบบ มีธุระส่วนตัวอะไรเงี้ยก็
เออ
นั่นแหละผมว่าควรจะทำเต็มที่กับเขาอะไร
แสดงว่าเราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกัน
เป็นห่วงครับกลัวว่าแต่ละคนมันก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เขาอาจจะมาหาเราได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วเขาก็ต้องไปทำหน้าที่เขาต่ออะไรเงี้ย
เออ
ดังนั้นเราก็ควรที่จะเต็มที่กับทุกงานไม่ควรที่จะแบบ เก้ๆกังๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ